สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของดาวพระราหูที่จะทำการโยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์หกจุดสองสอง น.พระราหูได้ทำการย้ายจากราศีเมษ อ่าเดินย้อนทักษิณาวัตรมาที่ราศีมีนซึ่งเป็นบ้านของดาวพระฤหัสนะคะอ่าซึ่งราศีมีนก็จะเป็นภพวินาศของดวงเมืองดวงโลกใช่ไหมคะ ทีนี้จะมีผลอย่างไรกับชาวราศีกรกฎบ้างนะคะที่จริงแล้วเราอ่ะไม่ได้พูดถึงพระราหู อย่างเดียวนะที่จริงมันต้องไปดูผลกระทบว่าพระราหู มาอยู่บ้านของใคร เดิมพระราหูอยู่ภพอะไรด้วย อ่าแล้วก็ในแต่ละอ่าราศีเนี่ยดาวราหูเป็นเจ้าเรือนอะไรก็ต้องแบบลงรายละเอียดแบบนั้นได้ด้วยนะคะทีนี้เราจะพูดเฉพาะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนคำว่ามรณะนะคะดาวเจ้าเรือนมรณะณตอนนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ยตุลาเนี่ยพระราหู เดินย้อนนะจากเมษก็เข้ามาที่มีนนะคะซึ่งมีนก็จะเป็นภพคำว่าสุภะ สุภะของชาวราศีกรกฎ ภพสุภะเนี่ยให้ความหมายดีเด่น สุภะนะคะ เป็นบ้านของพฤหัสด้วย เพราะฉะนั้นสุภะแปลว่าอะไรชื่อเสียงความสำเร็จ ผู้ใหญ่รักเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานพรช่วยเหลือ จึงมองเป็นผลดีกับชาวกรกฎอย่างมาก ที่พระราหู เข้าบ้านพฤหัสในราศีมีน เมื่อพระราหูมาจากมรณะก็อาจจะแปลในแง่ถ้าเป็นเรื่องงานน่ะ งานเก่าๆสิ่งเก่าๆอยู่ๆถูกกลับ เอามา ทำใหม่รีโนเวทใหม่ทำใหม่อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น หรือ บริษัทเดิมอยู่ๆก็เรียกคุณกลับไปทำงานอ่าเจ้านายเก่าหัวหน้าเก่า เรียกกลับไปทำงานแล้วเสนอโอกาสดีๆให้ ในเรื่องงานเพราะว่าอะไรต้องพูดเรื่องงาน ก็พฤหัส ยังอยู่ที่ราศีเมษในภพเรือนคำว่ากรรมะ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งคำว่าราชาโชคอยู่ถึงแม้พฤหัสจะพักองศาอยู่พฤหัสก็ยังมีพลังงาน นะฮะ ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลและเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าสามารถ control อะดาวพระราหูได้ ยังไงพระราหูก็ไม่มีอำนาจที่จะไปสู้ดาวพฤหัสได้ เออเราก็จะได้อ่าเหมือนใครเรียนโหราศาสตร์นะก็จะมีแหละว่า พฤหัสเนี่ยเป็นพระอินทร์ ใช่ไหมคะแล้วก็ที่กวนน้ำ อมฤตอ่ะแล้วพระราหูไม่ได้ร่วมแจมกับคนอื่นแล้วไป ดื่มน้ำอมฤตแล้วถูก พระอินทร์พฤหัสเนี่ยขว้างจักใส่อ่ะ นั่นแหละเห็นไหมว่าพฤหัสเนี่ยเขาสามารถที่จะ เหมือน control ให้ราหูอยู่ในกรอบได้ถึงแม้ราหูจะเป็น ในแนวดาวเขาเรียกว่าบ้าบิ่นพอสมควร แต่ถ้าเราใช้ดาวราหูให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะฮะ เพราะคำว่าพระราหูคือหนึ่ง เขาเรียกว่ามีพลังของความ active ความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นเนี่ยค่อนข้างสูง จะทำอะไรเนี่ยก็คือจริงจังมากแล้วจะต้อง มีแรงผลักดัน ทำจนสำเร็จน่ะแต่ข้อเสียก็คืออะไรราหูค่อนข้างจะ ลุ่มหลงตามความหมายเขาเขาดื่มน้ำอมฤตเมาเออคือตามความหมายจริงๆอ่ะดาวราหูว่าเป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมานะก็คือเวลาเขารักรักใครไม่ว่าจะรักเพื่อน อ่ารักในเชิงคนรักเนี่ยเขาก็จะแบบปูรักหัวปักหัวปั๊มทำอะไรก็คือลุ่มหลงแต่การลุ่มหลงเนี่ยมันไม่ได้ว่า เสียหายซะซะอย่างเดียวถ้าเราเอาความลุ่มหลงความรักอย่างใดอ้าวอย่างเรารักการทำงาน อ่าอย่างรักอาชีพพยากรณ์วุ้ยก็ลุ่มหลงก็ทำแบบ เป็นบ้าเป็นหลังแบบทำเออคุณก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้หรืออาชีพอื่นก็ได้ ถ้าคุณใช้ราหูให้เป็นประโยชน์ ก็จะเป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อพระราหูเข้าเรือนสุภะก็ก็แสดงว่าพระราหูให้คุณกับชาวกรกฎอย่างมากผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลัก แบบผลักคุณไปสู่แบบจุดที่สูงสุดของชีวิตคุณเกิดขึ้นน่ะอย่างที่คุณคิดว่าชาตินี้ มันจะเจอแบบนี้ไหมอ่าบางท่านน่ะอะราหูคือลาภลอยใช่ไหมถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ นี่คือพลังงานของดาวราหูที่จะให้คุณกับ ชาว ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์แนะนำเลยภพสุภาท่านควรจะต้องกราบไหว้บูชารับพระราหูที่พระราหูท่านจะย้ายไปที่ราศีมีนเพื่อเปิดดวงท่าน เร่งพลังโชคลาภ ชาวกรกฎก็ควรจะทำนะอาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้หรอกน้อยมาก ส่วนมากคนไทยเราอ่ะก็จะเชื่อในเรื่องของศาสตร์ เร้นลับลึกลับซึ่งมันก็มีจริงถ้าเราไม่ได้ลบหลู่แต่ก็ไม่ถึงขั้นงมงายนะเชื่อในระดับที่เชื่อแล้วไม่ใช่ขออย่างเดียวนะการขอถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่ทำ มันก็จะไม่ได้เกิดความสำเร็จได้ง่ายแต่ถ้าเราขอแล้วเรามีความมุ่งมั่นพยายามในการทำอะไรสักอย่าง เพราะพฤหัสอยู่เรือนกรรมราชาโชคคุณก็ทำไปสิงานธุรกิจ เป้าหมายอะไรที่คุณอยากทำอ่ะนะพฤหัสให้คุณอยู่อยู่บ้านพระอังคารคู่สมพล และช่วงนั้นก็เล็งกับพระอังคารกับ เอ่อพระอาทิตย์ด้วยนะช่วงวันที่สิบเจ็ดน่ะ เออนะคะพระอาทิตย์กับพระฤหัสก็คู่มิตรพระอาทิตย์ก็มีพลังงานถึงแม้จะเป็นเป็นนิดใช่ไหมแต่ยังไงก็แบบพระหัสดึงขึ้นมาก็ช่วยก็ช่วยมากๆอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นจึงจะส่งผลกับชาวกรกฎมากๆเพราะพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระอาจารย์ถึงบอกคุณมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้ พระอาทิตย์เล็งกับพฤหัสพระอาทิตย์เล็งพฤหัสใช่ไหมแสงสว่างโอกาสเงินก้อนใหญ่ๆคู่มิตร แล้วก็พระอาทิตย์อังคารเสียไหมไม่เสียหรอกค่ะอาจจะกลายเป็นคู่แบบขยันเพราะว่าอยู่บ้านราศีตุลน่ะ เออพระอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพล พระอังคารกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเราเฮ้ยจะดูดาวราหูอย่างเดียวอ่ะมันต้องตามดาวดวงอื่นและสำคัญที่สุดใครสามารถรู้ว่าดวงเดิมคุณพระราหูอะไร พระฤหัสอยู่ภพอะไร อันเนี้ยยิ่งเป็นคำตอบที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยแต่ถึงยังไง พระราหูย้ายครั้งนี้ให้คุณอเนกอนันต์กับชาวราศีกรกฎท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและก็รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กันค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ